เนี่ยถือไปเนี่ย
เอาสอบฟันเส้นลง
ใช่เขาโอนเงินสด เอาเงินสด
เอาเงินสดเลย
เขาโอน
วันนี้ทำเมนูอะไรกินครับ
ปลาราดพริกครับ
ปิดเจียวไปก่อน เสียลักษณะ
เขายังอยากเข้า
ไปตั้งเขา
ไป ลงตักข้าว
ปลากระเด็น
อร่อยไหมครับ
อร่อย
แต่ว่าเป็นทหารเราลำบากเมืองการกินเขานะ
รสชาติอร่อยเด้นี่
พี่เราเห็นเพจน้ำครับ
เผ็ดหรือยัง
นี่จากรสชาติแล้วแซ่บแบบหัวลุกหัวหลอด
มุกกอดว่าบ่ผ่าน
ห่อที่บาทเบิดเลยเนี่ย
เจ้าหูวะนี่ กอดเจ้าหูวะนี่เคฟยังเลยเคฟนัด YouTube ด้วยนี่เบิ่งจาก YouTube ด้วยนี่
กินเปิดร้านนะพี่
ผมไม่เผ็ด
มายัง ยัง
ผมส่งกล่องมา
เออ
จักรจันทร์
เข้าห้องเนี่ย
เตือนไฟสายบ่
เพื่อว่าเป็นทหารแล้วมันลำบากมึงน่ากิน
แซ่บแบบหัวลุกหัวหลอด
ผมก็ลดห่อละ10 บาทเบิดเลย
อร่อยยังก้าง
อย่างกรอบนะ
ผักใช่ปะ ถ้าใช้ได้50 บาท
ช้อนเอาผักไม่จะน้อย
เขาอยู่แน่เขาคืออย่าง
หวาน
ครับ
ก็คืออย่างเอา
เออบ่หันสัตว์เนี่ย บ่สัตว์แล้ว
ว่าเขาว่าแต่สกิปเขาจะได้ เขาอะไรแต่เขามา
เอ้ย
เสียบมาจังน้อย
ทำไมเอินมาปืดเลยปืดปืดปืด
บอกกะเอิ้นซื้ออีหลีเลยนะซื้ออีหลีนะ
นี่ถามก่อนไอ้เหี้ยปืด
ครับพี่ครับโอ้ยมีดกับมีดนะโอ้ย
เสือเสืออ๋อจักเสียเจ้า
มันอยู่กลางจออะเอาไหนที่สุดก็บอกว่าจังไหน
ใจนะ เก่งแก
เอาอยู่บ่หมู
อยากว่าพี่ได้อะก็เนี่ย เอาเข้าไปกินข้าวบ้างเอาไปพี่น้อง
ส่วนขวดพวกนั้นนะ
มือปิดเอามือปิดนี่
จ้า ไม่ได้สนใจคนตัวคนที่เป็นกัน ที่ประโยชน์ของเรา
ตั้งอะไรไปนี่บน
ครับโอ้
ก็มาเอายอด
ใช่ครับ
อาหารกล้อง น้องมาได้มา
ปปสสิลง